เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนลงโค้ด เลเวลสิบสองหรือรหัสที่เราปั๊มเสร็จนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นรหัสที่ยังปั๊มไม่เสร็จแต่เราอยากจะกลับไปที่รหัสเดิมนะครับผม ให้เพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ยังอยู่ ไอ ดี ที่ไม่ใช่เวลสิบสอง หรือต้องการจะกลับไป ไอ ดี เวลสิบสอง ก็ทำตามนะครับผมอ่ะอันดับแรกก็ออกไปจากเกมก่อนนะครับ อ่ะก็โอเคครับ หลังจากที่เราออกไปเสร็จใช่ไหมครับ ให้เราทำการลบ เอ พี เค ของ Free Fire ที่เราเล่นก่อน ที่สำคัญอย่าลืมเซฟ เอ พี เค แล้วก็ โอ บี บี ของตัวเกมด้วยนะครับผม อ่า เมื่อเราลบเสร็จใช่ไหม ให้เราเข้าไปที่ อี เอส File อ่า รอสักครู่ หลังจากนั้นก็ เข้ามา ที่ที่เราเก็บโค้ดไว้นะครับผม อ่ะ สำหรับใครที่มีแฟ้มตัวนี้ขึ้นก็ ไม่เป็นไร ส่วนใครไม่มีก็ให้ ให้เอาอ่า ทำโฟลเดอร์ แล้วก็ย้ายไปที่อื่นก็ได้ หรือใคร อ่ะ ผม ผมก็จะเอาโค้ดตัวนี้นะครับผม นี่ที่ผมสร้างไว้นะครับผม ทีนี้ผมจะตัดไป สมมุติว่าใครไม่มีโฟลเดอร์นี้หรือใครมีก็สามารถเอาไปวางได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีเนาะ ผมก็จะทำขึ้นมา อ่ะ เราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็ แฟ้มนะครับผม อ่ะ เขียนอะไรไปก็ได้สำหรับคนที่ไม่มี เอ่อ โฟลเดอร์นั้นนะ ผมจะเอาเป็น เอฟ เอฟ ก็แล้วกัน นี่นะครับผม นี่ แล้วก็จะมาอยู่แฟ้ม เอฟ เอฟ นะครับ ใครที่มีย้ำนะครับ ใครที่มีก็เอาไปวางได้ตรงนี้เลยนะครับผม อ่า ทีนี้ อ่าสำหรับใครที่ไม่มีนะครับ ให้ทุกคนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเลยนะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ อ้าว เดี๋ยวนะ หายไปไหน โอเค กดเข้ามาตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปคัดลอกมาใหม่ อันนี้เป็นโค้ดสำหรับของผมนะ ของใครที่ทำไว้ก็ไปคัดลอกมา อ่ะ เมื่อเราคัดลอกเสร็จปุ๊บ ให้เราเปลี่ยนชื่อที่เราเขียนทับไว้กับเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค หลังจากนั้น สำหรับใครที่ไม่มีแอปนี้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ โอเค กดเข้าไป เป็น เอ พี เค ที่เราเซฟไว้นั่นแหละ โอเค ติดตั้งไป อันนี้ผมก็จะติดตั้งไป อันนี้ก็เป็น เอ พี เค ที่เซฟไว้นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จ ให้เราไปที่ Android โอ บี บี นะครับ เราก็จะไม่ เราก็ไปเข้าตัวเกม อ่าเมื่อเราเข้าตัวเกมมาเราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้ทุกคนกดออกไป อ่ามันก็จะมีแฟ้มตัวนี้ขึ้นมานะครับให้กดเข้าไปแล้วจากนั้นก็ไปเอา โอ บี บี ที่เราคัดลอกไว้ มาใส่ อ่าเมื่อเราใส่เสร็จเรากดเข้าเกมไปได้เลยนะครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามา ตัวเกมแล้วให้ทุกคนกดไปที่กุล แล้วก็กดไป แล้วก็ไปหาแฟ้ม หรือโฟลเดอร์ที่เราทำไว้ ผมเขียนชื่อว่า เอฟ เอฟ จะต้องมีโค้ดอยู่ในนั้นด้วย กดอนุญาตไป อ่ะก็เข้ามาแล้ว อ่านี่ก็จะเป็น ไอ ดี ใหม่ นี่ก็จะเป็น ไอ ดี เก่าที่ผมเคยปั๊มไว้นะครับผม นี่เลย รับของนี่นะครับ เงินก็จะอยู่ครบ ห้าพัน เหมือนเดิม นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้ คิดซะว่าตัวนี้เป็นเลเวลสองเอ้ยเป็นเลเวลสิบสองแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการลงโค้ดนะครับผม ใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย